เย็นวันอาทิตย์แบบนี้บริหารขากรรไกรของคุณไว้ให้ดี เพราะนี่คือปาร์ตี้เกมโชว์ที่ฮาที่สุดในประเทศไทย Hollywood Game Night Thailand เมื่อนายฝรั่งอารมณ์ดี วิลลี่ แมคอินทอช จะเปิดบ้านต้อนรับเหล่าซุปตาร์คนดัง พร้อมแข่งขันกับทุกเรื่องราวของวงการบันเทิง และพลาดไม่ได้กับเกมใหม่ในสระว่ายน้ำสุดอลังการ ซึ่งอาจทำให้หัวหน้าทีมจากทางบ้าน กลับไปพร้อมเงินรางวัลสูงสุด 100,000 บาท และในวันนี้เป็นการรวมตัวกันของเหล่าซุปตาร์ดาวรุ่งพุ่งแดง ทีมแรกแก๊งดาราวัยรุ่นขวัญใจสาวๆ นำทีมโดยพระเอกหุ่นแซบยิ้มกระชากใจ แบงค์ทิติ
ผู้ชายมันไม่
กินไวอาก้าเพื่ออะไร
เพื่อให้แข็ง เพื่อให้แข็ง
นักแสดงหนุ่มหน้าใส สกายวงระวี
ด้วยความที่สกายเนี่ยออกตีๆไงไม่นึกถึงเมดูซ่านึกถึงตัวกระปะนึกถึงตัวกระปะ ไป
หนุ่มบอยแบนด์ที่เล่นหน้าหวานกัปตันชลธร
คุณจะตอบว่าละครชื่อว่าอะไรครับ
หนุ่มอึหนุ่มอึ
ปะทะกับก๊วนซุปตาสายขำนำทีมโดย สาวหมวยมากความสามารถ ก้อยอรัชพร
คุณก้อยจะตอบว่าชื่อเพลงว่า
ปล่อย ปล่อย
พระเอกสายฮาหน้าตาดี เก้าจิรายุ
ขอคะแนนเลยแล้วกันนะน้องนะ
เออ
สามน้ำครับสามน้ำครับ
ตลกรุ่นใหม่ไฟแรง นายเดอะคอมเมเดียน คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเชิญเชิญเชิญนั่งตามสบายเลยขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand ต้องขอบอกเลยนะครับว่านี่คือปาร์ตี้เกมโชว์ที่เรียกได้ว่าเชิญเหล่าซุปตาจากเมืองไทยของเราโดยที่เราติดต่อที่ฮอลลีวูดไปแล้วแต่เขาบอกไม่มา เพราะฉะนั้นพวกเราปาร์ตี้กันเองก่อน เพื่ออะไรเพื่อคนทางบ้านสองท่านนี้ท่านใดท่านหนึ่งที่อาจจะกลับบ้านพร้อมเงิน 100,000 บาท ถ้าอยากร้องเพลงหาวงไหนที่เล่นดีเท่าวงนี้ไม่ได้อีกแล้วซีสมาย ขอต้อนรับทีมแรกของเรานะครับคุณแบงค์ทิตินะครับกัปตันและสกาย หัวหน้าทีมคุณฟ้า ดูครับคัดหน้าตาทั้งนั้นเลยครับเทปนี้คุณผู้ชมผมบอกให้เอาสวยหล่อเท่านั้น
สวยหล่อหมดสวยหล่อหมดทั้งคู่ทั้งสองทีม
หมดทั้งสองทีมนะขอบอกไว้ก่อนคุณฟ้าครับคุณฟ้าทำอาชีพอะไรครับ
เป็นบาริสต้าค่ะ
บาริสต้าชงกาแฟ
ใช่
นี่ฮะ คุณฟ้า
คนเดียวกันค่ะคนเดียวกัน
ใกล้ไปป่ะครับใกล้ไปป่ะครับ
ผมพูดตรงๆไอ้สีแดงนี่มันเล้าใจมาก
อ๋อหมายถึงเครื่องทำหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวอันนั้นเมียใช่ไหมอันนั้นเมียใช่ไหมใช้เครื่องทำกาแฟตะเกียสวยงามมากมันสีแดง ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆตอนแรกผมก็พยายามจะติดต่อเพื่อนๆสาวๆมาอยู่ทีมนี้หาไม่ได้จริงๆได้ผู้ชาย3คนนี้โอเคไหมครับ
ดีมาก
อะไรนะ สลับ
ได้นะคะ
ได้
Happy to be here ค่ะ โอเคมาก
ผมถามว่าพอใจไหมครับเขาบอกเลยนะครับบอกว่าได้ทุกคนได้ทุกคน <laughs>
แต่ว่า
คนไหนก็ได
ถ้าเขาสลับอะผมก็ได้เหมือนกันนะครับพี่
้ <laughs> ผมก็ได้ใช่ไหม
เฮ้ยก้าวเองไปอยู่กับพี่ก่อน
เลือกเอา
ถ้าเองไปตรงนู้นพี่หล่อคนเดียวเลยนะถ้าเองไปตรงนู้นพี่หล่อคนเดียวเลยนะ
โอ้ไม่ได้100,000 บาทถ้าได้ไปคุณฟ้าเอาไปทำอะไร
อยากเปิดร้านของตัวเองค่ะ
เอาแล้วเป็นหน้าที่พวกคุณ
สานฝันนะ
อีกทีมหนึ่งของเรานะครับขอต้อนรับนะครับคุณนายนะครับคุณก้อยและคุณแก้ว หัวหน้าทีมของเขาคุณเอกกี้ คุณเอกกี้คุณทำอาชีพอะไรอ่ะ
เป็น choreographer เป็นคุณครูสอนเต้น แล้วก็เป็นแดนเซอร์ของพี่ตุ๊กกี้สุดารัตน์ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแดนเซอร์พี่ตุ๊กกี้
ผมบอกให้ตะกี้นะก่อนอัดรายการนะเอกกี้ไอ้นายมันมากระซิบกับผมบอกพี่ผมอยากเป็นแดนเซอร์มากเลยผมอยากมีท่าเต้นหล่อๆมากเลยอ่ะพี่คุณช่วยสอนคุณนายหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
นายมานี่
สบายเลยครับ
คือตอนนี้หน้าเขาดีแล้ว
โอเค
คือหน้าเขาเนี่ยอาจจะเหนือไอ้สี่คนนี้แต่เขาต้องได้ความเท่
เอาจริงนะสี่คนนี้ถ้าโกนหัวหน้าไม่หนีผมหรอกสี่คนนี้ถ้าโกนหัวหน้าไม่หนีผมหรอก
ความเท่
ผมถึงตัดผมออกไง
เรามีประธานบริษัทนาดาวแดนซิ่งมาครับ
โอ้สกายมาวัดกับ คุณนายหน่อยครับ
ถึงเวลาต้องโชว์ของซะแล้วครับเอาอย่างอื่น
โอเค
พอไหมถ้าง่ายๆเป็นไงบ้าง
พร้อม 5 6 7 8 ไป
ไป
ก้มแล้วก็ขึ้นมา
เฮ้ยฝั่งนี้เซ็กซี่กว่าเยอะ
สวยมากสวย
จริงเหรอ
ใช่
มาก
ฝั่งนี้เหมือนเตรียมรับบิณฑบาตเลยไม่รู้เหมือนเตรียมรับบิณฑบาตเลยไม่รู้
อันนี้คือดี
ไม่ได้
ไม่ได้อุ้มมา
คุณต้องเลื้อยโอเคถ้างั้นขอบคุณมากครับขอบคุณมาก 100,000 บาทเอกกี้เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปต่อยอดธุรกิจค่ะแบบ
ธุรกิจอะไร
เต้นค่ะแบบ
อันนี้จะเปิดเป็นสตูดิโอ่
เปิดโรงเรียนใช ค่ะใช่
แล้วก็สอนเต้น
ใช่ค่ะ
เอาละครับมาดูกันครับวันนี้เราจะแข่งขันกันทั้งหมด5เกมด้วยกันนะครับเริ่มเกมแรกกันเลยนะครับผมเตรียมมาให้คุณแล้วครับสติ๊กเกอร์ดราม่า ผมต้องเบิกฤกษ์ด้วยความมงคลสำหรับทีมของคุณฟ้าแบงค์ครับ
ผมเลยเหรอ
หัวหน้าทีม
เอาไม่ได้เริ่มจากฝั่งนู้นเหรอ
ไม่ผมเริ่มจากคุณให้เกียรติคุณก่อนแบงค์ครับเจอกับคุณนายก่อนเลยครับ
อ๋อ
แบงค์ไม่เอานะว่ายืนฝั่งตรงข้ามแล้วนึกว่าส่องกระจกไม่เอานะครับ
คล้ายๆอ่อนให้ผมหน่อยนะพี่อ่อนให้ผมหน่อย
คล้ายๆมาก
อะไรนะ
ผมบอก
อ่อนให้หน่อยอ่อนให้หน่อย
โอ้ยไม่ต้องห่วง
อ่อนให้หน่อยอะไรแบงค์ถ้าพี่ไม่รักน้องพี่ไม่เชิญมาคู่ไอ้นี่หรอกพี่ไม่เชิญมาคู่ไอ้นี่หรอก
เห็นไหม
ตัวยากๆอ่ะทีหลังพร้อมสติ๊กเกอร์ดราม่าของคุณทั้งสองนี่คือละคร ชื่อว่าอะไรครับ กดแล้วครับคุณแบงค์ครับเขากดก่อนและตอบว่า
กาแฟกาแฟ
โทษนะ โตยังไงเป็นแก
จะตอบว่าอะไรอันนี้คือนกอะไร
นกที่กินสัตว์อะซากสัตว์อะ นกอะไรนกอะไร
นกอะไรตัวมันเหม็นวะ
อีอะอีอะไรอี ถ้าดู
หมดเวลา หมดเวลาครับอย่าลืมติดตามละครเรื่องกาแฝดด้วย คุณจะตอบว่าอะไร
อินซีดำอินซีดำ
อินทรีดำ เป็นละครทางช่องไหนไม่รู้อินทรีดำ
ฮะ
ยืนยันคำตอบนะกรรมการครับอินทรีดำครับใช่หรือไม่ใช่
โอ้ยรู้แล้ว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 
พร้อมเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวพี่จะอ่านคำใบ้พอพี่อ่านคำใบ้คุณรู้คุณกดพร้อมแล้วคำใบ้คือฉากเด็ด
แรงเงา
แรงเงา แรงเงากรรมการให้หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ถูกต้อง แบงค์ได้ไปแล้วกับที่ได้
เฮ้ยมีนะแก้ไปดูนะย้อนไปดูมี
คู่ต่อไปครับกัปตันกับก้อยครับมาเจอกัน
ก้อย
กัปตันน้องพี่
ลุย
เริ่มกันเลยครับสติ๊กเกอร์ดราม่าของคุณทั้งสองคือภาพยนตร์เรื่องนี้
ฮะ ก็ อันจะ แค่
ตอบไปก่อนตอบไปก่อนอะไรก็ได้ กดแล้วครับ
อะไรอะรู้เหรอ
ไม่ให้กดนกอะไร
ห้ามช่วยห้ามช่วยก้อยตอบว่า
ชาย ขี้ชาย ขี้
ดีมากดีมากอ่ะชายขี้ครับกรรมการว่าไง ไม่มีครับละครเรื่องชายขี้ นี่ครับคำตอบอยู่ที่คนนี้แล้ว คุณจะตอบว่าละครชื่อว่าอะไรครับ
หนุ่มอึหนุ่มอึ
เฮ้ยเฮ้ย มันต่างกันยังไงเนี่ยใช้หนุ่มอือ
หนุ่มเออมีไหมครับกรรมการ ไม่มีครับเรามาดูคำใบ้ผม
ยากอ่ะเนี่ยยาก
อุ้ยยากอันนี้ยากอ่ะ
คำใบ้คือ วลีฮิต อีคำแก้วมันเป็นงูนำแสดง
นาคี
กดแล้ว
ก็แล้วนาคี
นาคีใช้มากรรมการ ถูกต้อง เฉลยออกมาว่าหน้าคี
ยากเหอะ
นี่คือหน้าแล้วนี่คือขี้
อ๋อนาคี
นะเอาไป1 คะแนน ถ้าเอาเทพเรื่องละครแล้วก็สองคนนี้ครับที่ต้องมาเจอกัน คุณสกายและคุณก้าวครับมา สองคนมาเจอกัน เชิญ
เจอหน้าขี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะฮะถ้า
ละครของพวกคุณคือเรื่องอะไรสติ๊กเกอร์ราม่าของคุณทั้งสองคือเรื่องนี้ครับ กดแล้ว
แม่นเลย
ก้าวกดและตอบว่า
คือต้องบอกเลยว่าผมเนี่ย อันเนี้ยขอคะแนนเลยแล้วกันนะน้องนะ สามน้ำครับสามน้ำครับ
เฮ้ย
เก่งใช่ไหมพี่เก่งใช่ไหม
เฮ้ย เรื่องอะไรนะ
สามน้ำครับพี่
อุ้ยเอ็งยังหนุ่มยังแน่นเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็เหลือเดียวเอ็งยังหนุ่มยังแน่นเดี๋ยวอีกหน่อยก็เหลือเดียว
ละครเรื่องสามน้ำใช่หรือเปล่ากรรมการ ไม่ใช่ครับคุณแก้วคุณเข้าใจผิดไม่มีละครเรื่องสามน้ำสกายครับนี่คือละครเรื่องอะไรคุณมีโอกาสตอบหรือคุณจะรอคำใบ้
ก๊อกก๊อกก๊อกมีไหมฮะ
ก๊อกก๊อกก๊อกครับ ใกล้ๆละเริ่มเข้ามาใกล้ดีกว่าสามน้ำเยอะ ก๊อกก๊อกก๊อกกรรมการว่าไงครับ ยังไม่ใช่ ผมจะมีคำใบ้ให้เลยนะคำใบ้คือ กลเล่เพชร โอ้โห
ไอ้แก้วขอร้องเลยอย่าตอบทีนะ นี่คาใจไม่ดีเลยเนี่ย
คุณจะตอบว่า
สามโทนครับผมสามโทนครับผม
สามโทนมีไหม ไม่มีครับ เอางี้ละครเรื่องนี้มีสองคำ
เออสกาย
ใช่แล้วล่ะ
ช่วยกันขนาดนั้น
ใช่แล้วเฮ้ยผมรู้แล้ว
สามอะไร
แกะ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 
สามไก่
มันโอ้ตายแล้วมีไข่อยู่ข้างล่าง หมดเวลา เฉลย
สามกูใช่ไหมวะ
สามก๊กครับ ถือว่าไม่ได้คะแนนครับกับที่สองคนนี้ถือว่าไม่ได้คะแนนไป
นิดเดียวนิดเดียวขอโทษครับพี่นิด
เฮ้ยแก้วสุดยอด
เยี่ยมเยี่ยม
เดียวเองนิดเดียว
โอ้แก้วสุดยอดเลย
เชิญคุณฟ้าคุณเอกกี้ครับเชิญ
สู้พี่สู้ครับ
สู้ๆครับความหวัง
สู้ๆครับ
สติ๊กเกอร์ดราม่าของคุณทั้งสองคือ ละครเรื่องนี้ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว ฟ้า ตีเบาๆของพี่เดี๋ยวพัง
ตบดังโป้ง
ตอบว่า
ทองเนื้อเก้า
ทองเนื้อแก้วมีไหมกรรมการ ถูกต้องได้คะแนนไปแล้วนะฮะ คราวนี้เราเหลืออีก2ข้อ2ข้อนี้หัวหน้าทีมต้องเลือกตัวจี๊ดมา
กัปตันค่ะ
กัปตันมาก่อนเลยกัปตัน
เรื่องผมนี่เหรอ
สุด เขามั่นใจว่าคุณทำได้ฝั่งนี้เลือกใครครับเอกกี้ครับ
ก้อยค่ะ
ก้อยครับเขามาเอาปืนใหญ่มาก่อนเลย
พี่ไม่เชื่อใจผมเหรอครับ
น้ำเหมือนกันนะน้ำเหมือนกันนะ
พร้อมสติ๊กเกอร์ดราม่าของคุณทั้งสองคือ ละครเรื่องนี้ครับ
เฮ้ยรู้แล้ว
ห้ามช่วย อะไรตันรู้ยัง
อะไรอ่ะ ฮะ
อันนี้จริงๆง่ายนะ
เหรอ
อันนี้ง่ายมากเขารู้กันหมดทุกคนเลยหมดเวลา
อ้าวไม่มีใครได้เลยเหรอ
เตรียมฟังคำใบ้ห้ามช่วยกันนะครับ พร้อมแล้วเริ่ม เด็กหนุ่มผู้สืบทอดตำราแพทย์แผนไทยจาก
ผมว่าทอง
ทองอะไรทองอะไร
ทองเอก
หนังไทย
ทองเอ็ก
ทองเอก ทองเอกหมอยาพัชหลง
กรรมการเขาตอบมาใช่หรือเปล่า ถูกต้อง เอาไป1คะแนน โอ้โห
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
มันยากจริงๆ
คู่สุดท้ายคือตัวจี๊ดคู่สุดท้ายที่จะเจอกันเลือกใคร
9ก็ได้ค่ะ9
9ครับมา9เขาส่ง9เราส่งใคร9เจอกับสกา ละครเรื่องต่อไปของคุณในสติ๊กเกอร์ดราม่าคือละครเรื่องนี้
อ๋อ
เฮ้ย ตอบว่า
คำแรกดอกไม้คำที่สอง โสม ท้องสี่คนดอกส้มสีทอง
ดอกส้มสีทองใช่ไหมกรรมการ
โจโฉกลับมาจากสามก๊กเมื่อกี้โจโฉ
มาแล้วตะกี้เขาอ่านเกมออกแล้วทางนี้ได้เป็น1คะแนนขอบคุณครับ ทีมคุณฟ้านำไปก่อนเลยนะครับ4-1นะครับเกมแรกของเราจบไปเรียบร้อยนะครับความสุขสนานแบบนี้ยังไม่หมดครับเราจะต่อเนื่องกันไปด้วยสิ่งที่พวกคุณต้องทำด้วยการช้อปปิ้งออนไลน์ครับกับ Lazada ช็อปกันได้ง่ายๆสำหรับผู้ที่ใช้ใหม่นะครับเพียงแค่คุณใส่โค้ด Lazada Night June รับส่วนลดทันที 40 บาทนะครับไม่เพียงเท่านี้นะครับโปรโมชั่นดีๆยังรออีกเพียบเลยโหลดแอป Lazada กันไว้ได้เลยนะครับผมและเดี๋ยวเราจะกลับมาความสุขสนานแบบนี้กับเกมเรียงเต๋าซุปตา
สำหรับเกมแรกนะครับสติกเกอร์ดราม่านะครับบอกได้เลยว่าสนุกมากๆแต่แอบยากนะฮะแต่ว่าก้อยก็ทำให้เราตีไข่แตกได้นะครับแต่ว่าเกมหน้าเนี่ยไม่ยอมแน่นอนนะครับ